สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ปาทุกคนไป เส้นทางนะครับ ไปธนาคาร อ่าออมสินนะครับ วันนี้มีธุระไปทำออมสินนะครับ ก็เลย อ่าถ่ายบรรยากาศ เส้นทางให้ดูนะครับ อ่าเป็นธนาคารที่เก่าแก่มากเลยนะ อยู่เมินขนาดที่สุดละ ในยุคแรกๆเลยนะครับ เส้นทางถนนคนเดินนั่นแหละนะครับถนนคนเดิน นะ เดี๋ยวเลี้ยว ซ้ายตรงนี้นะครับ เส้นทางนี้ครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวา เส้นทางนี้นี่ถ้าเป็นช่วงเจ้าเนี่ยอย่ามาเลยนะครับ เส้นทางมันจะเขาเรียกว่า รถหนักนะครับ เพราะว่า นอนจะมาเข้าโรงเรียนผมผู้ปกครองมารับส่ง อ่านักเรียนนะครับลูกหลานเข้า ทำไปเพราะ สถานที่ เป็นอาชีวะตัวนะครับ นี่ฮะ เส้นทางแล้วก็อาชีวะปอแล้วปุ๊บก็ไปถึงถนนคนเดินอ่า จริงคือเส้นทางเนี่ยเส้นเส้นทางถนนคนเดินนะครับนะ แล้วก็ใกล้โรงเรียน ดำรงด้วยนะครับ ตอนมันดำรงกันนักโอ้สองพันป่ายนะทุกคนครับ สองพันป่าย แต่มาช่วงเจ้านี่หมดตันละนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้นทางถนนท่านาลัยนะครับท่านาลัยในเมืองเชียงราย เส้นทางที่ หลายคนก็คุ้นเคยกันนะครับ เป็นเส้นทางที่เป็นจัดทุกวันเสาร์คือถนนคนเดินเชียงราย นะที่หลายคนที่มาเชียงรายแล้ววันวันหยุด ก็ต้อง ต้องมาเอวนะถนนคนเดินเชียงรายนั่นแหละนะครับ นะ แล้วก็ เป็นเส้นทาง หลักที่จะไป กาดหลวงนะครับกาดหลวง นี่ คอนสารอยู่นี่นะแล้วก็อำเภออยู่นี่นะตอนนี้เป็นย้ายไปแล้วนะครับ เพราะว่าต้องขยับขยายเนาะ กลายเป็น ศาลแขวงเองนะครับ เนี่ยใกล้ใกล้ถึงแล้วนะครับที่เราจะไป กาดกาดหลวงเนี่ยก็ต้องมีเลี้ยวซ้ายตรงนี้แต่เลี้ยวได้นะครับ เลี้ยว ตีหนึ่งนะครับ เนี่ย นี่เป็นยุคแรกๆเลยนะครับ สถานที่ ถนนเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไปออมสินนะครับ ออมสินก็อยู่ใกล้ๆอย่างนี้ธนาคารก็อยู่แถวนี้หมดเลยนะครับ ร้านยุคแรกๆนะครับ นี่ครับเส้นทาง โอ้ เมื่อก่อนนี่เป็นก้าขายนี่นะ คือคือขนาดเลยนะครับ คือขึ้นมาก แล้วก็ อ่า ทำเพื่อเศรษฐกิจ โอ้โห ใครอยากมาซื้ออย่างก็คือ มันมีแถวตึกนี้หมดเลยอะนะครับ อย่างเจ้าไฟฟ้าของเล่นเครื่องอุปกรณ์อย่างต่างๆ แม้ถึงผลไม้พืชไม้ต่างๆ ก็จะมี ในกาดหลวงนะครับ ในกาดหลวง ซื้อของก็มีร้านทองก็มีเยอะนะครับ พอตึกอะโหหลายสิบปีแล้วดูข้างๆนะครับ เส้นทางถนนธนาลัย ธนาคาร ออมสินครับ อยู่ตรงไหนนะ <laughs> นี่เจอวันเลยนะครับ ได้ไปเห็นรอบครับ ผมว่าน่าจะเลย น่าจะเลยแท้ ผมว่าน่าจะเลยนะครับ <laughs> เลยมาแล้วนะครับออมสินนะฮะ โอเค ผมเลยนะครับ ก็ถ่ายบรรยากาศแล้วกันนะครับ อ่า เส้นทางถนนธนาลัยนะครับ ผมเลยผมว่าคุ้นๆแล้วนะนะครับ นะ โอเค ก็ทำอันนี้นะครับ ถึงประตูเชียงใหม่ละนะครับ อ่า เดี๋ยวผมคงคงกลับก่อนนะครับ นะ นี่เลี้ยวซ้ายแล้วกัน ไปตั้งโรงเรียนสามัคคีนะครับ นี่คือประตูเชียงใหม่นะครับ ประตูเชียงใหม่ก่อนเป็นว่าอย่างก็ อ่า เป็นกำแพงเมืองนี่นะหรือว่านะ นะครับ ตามไปเชียงใหม่นะครับ <laughs> เลยครับ ไหนๆก็มาแล้วก็มาพัฒนาสามัคคีแล้วกันนะครับ มันสามารถพบกันได้เลยนะครับ นะตรงนี้เหมือนกันนะครับโถเจ้านะครับ โอ้ รถติดขนาดนั้น ในเมืองโฉเจ้านี่คือต้อง ต้องหนีม้าก่อนละ เออ นะเจ้าอ่ะฮะ โอเค ถ่ายประมาณนี้แล้วกันนะครับ นะ เจอไปทางไหนไปทางไหนก็ จะเอิ้นบอกนะครับ